น้องใหม่ไม่แพ้ป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้รถใช้งานเพียง สี่ เดือนเท่านั้น มาพร้อมเลขไมล์วิ่งเพียง หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Ford Everest นะคะ สองจุดศูนย์ Titanium Plus ค่ะ ขับเคลื่อน สอง ล้อปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ มาพร้อมนะคะ ราคาเพียง หนึ่งล้านห้าแสนนะคะ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มีประวัติการผ่อนดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เพียงสักบาทนะคะ สำหรับคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าภายในนะคะ สวยใสสุดๆ แทบไม่ต่างจากป้ายแดงออกจากโชว์รูมเลยค่ะ ภายในนะคะกลิ่นใหม่หอมฉุย
Wow.